สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะศึกษาหลักคำสอนเรื่องการพิพากษาผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อร่วมกันครับ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 15-16 อัครทูตยอห์นได้เห็นการสรรเสริญแห่งสวรรค์ ในขณะที่ทูตสวรรค์ทั้ง 7 เตรียมปลดปล่อยการพิพากษาครั้งสุดท้ายบนโลก การพิพากษาที่จะเกิดขึ้นนี้เปิดเผยให้เห็นถึงความบริสุทธิ์และความยุติธรรมของพระเจ้า พร้อมทั้งแสดงให้เห็นว่าพระองค์ไม่ทรงสามารถละเลยบาปได้ ถึงแม้ความจริงนี้อาจจะยอมรับได้ยาก แต่เป็นสิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจพระลักษณะอันชอบธรรมของพระเจ้า และความเร่งด่วนของความรอดในพระคริสต์ บทเพลงสรรเสริญในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 15 กล่าวว่า เพราะพระองค์แต่ผู้เดียวทรงบริสุทธิ์ มวลประชาชาติจะเข้ามาและกราบนมัสการต่อหน้าพระองค์ เพราะกิจอันชอบธรรมของพระองค์เป็นที่ประจักษ์แล้ว พระเจ้าทรงบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นพระองค์จึงไม่ทรงสามารถเพิกเฉยหรือทนต่อบาปได้ เพราะบาปทุกอย่างล้วนเป็นการล่วงเกินพระลักษณะของพระองค์ และเรียกร้องการพิพากษาอันชอบธรรมของพระองค์ หลายคนมองว่าการพิพากษาเป็นสิ่งที่รุนแรงและไม่พึงปรารถนา แต่พระธรรมวิวรณ์แสดงให้เห็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือพระเจ้าจะทรงนำความยุติธรรมมาสู่โลกที่กบฏ ทุกคนได้ทำบาปและสมควรได้รับการพิพากษา อย่างไรก็ตาม ความยุติธรรมของพระเจ้ายืนยันว่าบาปจะไม่รอดพ้นจากการลงโทษ ถึงแม้มนุษย์ทุกคนสมควรได้รับการพิพากษา แต่โดยพระเมตตา พระเจ้าจึงได้ทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาเพื่อรับการพิพากษานั้นแทนผู้ที่วางใจในพระองค์ ผู้เชื่อได้รับการยกเว้นจากพระพิโรธของพระเจ้า เพราะพระเยซูทรงแบกรับโทษบาปของพวกเขา ส่วนผู้ที่ปฏิเสธพระคริสต์จะต้องเผชิญหน้ากับพระเจ้าในฐานะผู้พิพากษาที่ชอบธรรมของพวกเขา หากเราไม่เชื่อเรื่องการพิพากษาที่จะมาถึงของพระเจ้า เราอาจดำเนินชีวิตราวกับว่าโลกนี้คือทั้งหมดที่สำคัญ โดยให้ความสำคัญกับความปรารถนาของเราเหนือความจริงของพระเจ้า แต่หากเราตระหนักว่าพระเจ้าจะทรงพิพากษาทุกคน เราก็จะเห็นว่าความรอดเป็นของขวัญอันล้ำค่าอย่างแท้จริง ความรอดจึงทำให้เราใช้ชีวิตด้วยมุมมองนิรันดร์ โดยเห็นคุณค่าของสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะประยุกต์ใช้หลักคำสอนเรื่องการพิพากษาผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่ออย่างไร ประการที่ 1 การให้ความสำคัญกับบาปอย่างจริงจัง บาปทุกอย่างไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม ล้วนละเมิดความบริสุทธิ์ของพระเจ้า คุณพบว่าตนเองเพิกเฉยต่อบาป หรือหาข้ออ้างในการทำบาปบางอย่างหรือไม่ ความบริสุทธิ์อันสมบูรณ์แบบของพระเจ้าท้าทายมุมมองของคุณเกี่ยวกับบาปอย่างไร ประการที่ 2 ความอัศจรรย์ใจในพระคุณของพระเจ้า เราสมควรได้รับพระพิโรธของพระเจ้า แต่เราได้รับความรอดผ่านทางพระเยซู การศึกษาการพิพากษาของพระเจ้าทำให้คุณสำนึกในพระคุณสำหรับการเสียสละของพระเยซูมากขึ้นอย่างไร ประการที่ 3 การแบ่งปันข่าวประเสริฐด้วยความเร่งด่วน ความแน่นอนของการพิพากษาควรกระตุ้นหัวใจของเราให้ระลึกถึงผู้ที่หลงหาย คุณเคยเพิกเฉยหรือรู้สึกเย็นชาต่อความเป็นจริงของการพิพากษาที่กำลังจะมาถึงหรือไม่ ใครในชีวิตของคุณที่ต้องการได้ยินข่าวดีแห่งความรอด คุณจะอธิษฐานและเข้าถึงพวกเขาได้อย่างไร พระเจ้าทรงบริสุทธิ์และการพิพากษาของพระองค์นั้นแน่นอน อย่างไรก็ตามในความรักของพระเจ้า พระองค์ทรงยื่นเสนอความรอดผ่านทางพระคริสต์ การเข้าใจความยุติธรรมของพระเจ้าควรนำเราไปสู่ความกตัญญูต่อพระคุณของพระองค์ ความปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์ และความเร่งด่วนในการแบ่งปันพระกิตติคุณ ขอให้เราตอบสนองด้วยการนมัสการ การเชื่อฟัง และความกล้าหาญเมื่อเราประกาศข่าวดีในขณะที่ยังมีเวลา และขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ